สวัสดีค่ะพี่น้อง พามาชมตลาดอีกแล้วค่ะ หน้าตลาดจ้ะพี่น้อง มีศาล ศาลเจ้าพ่อขุนนรินทร์ ไม้กวาด ด้ามละยี่สิบห้า สี่ด้ามร้อยถือแค่สี่ด้ามร้อย ทางนี้มะละกอสุกจ้ะพี่น้อง โลละยี่สิบห้าบาท มันแก้ว ห้าโลร้อยจ้ะพี่น้อง ห้ากิโลร้อย หากไฟ ไฟสี่โลร้อย ทางนั้นเป็นร้านเสื้อผ้าจ้ะ ร้านขายเสื้อผ้า ผักสดจ้ะพี่น้อง ข้าวโพดต้มจ้ะพี่น้อง ถุงละสิบเตี่ย พ่อค่ะ ถุงละสิบบาทวะเตี่ย ข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะ มันแซ่บไหม
ถ้าขายสิบบาทจะห่างมั้งคุณกลับบ้านแล้วเนี่ย
สโมกกี้ไบ ลูกชิ้นจ้ะพี่น้อง ไม้ละห้าบาทสิบบาท แตงไทยทางนั้น ถั่วถูกๆจ้ะพี่น้อง สิบบาท กำละสิบบาทแมันบ่แม่ค่ะ เบิ่งถั่วกำละสิบจ้ะพี่น้อง ถูกมาก สดสด เดี๋ยวกลับมาเอาดอกจ้ะ นี่ไส้กรอกข้อละบาทจ้ะพี่น้อง ทางนี้ปลาหมึกสดหอยแมงภู่ กุ้ง กุ้งสด หอยแมงภู่ ทางนี้ปลาเผาจ้ะพี่น้อง ปลาเผาย่างไม่ทันเลย
มันมันเฮ็ดให้ลูกค้าบ่อุ่น
ทุเรียน ทุเรียนหมอนทองจ้ะพี่น้อง กิโลละร้อยหกสิบบาท ตลาดนัด มื้อนี้คนบ่หลายจ้ะ วันนี้คนไม่เยอะเบิ่งจ้ะพี่น้องกล้วย กล้วยน้ำว้า
บาทท่านเพิ่นขายจ้ะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ดูกล้วยน้ำว้า